มาครับวันนี้กลับมาพบกันเนาะในช่วงกลางสัปดาห์ครับวันอังคารที่ สิบสามเนาะก็สวัสดีทักทายทุกท่านด้วยละกันครับโอเควันนี้พร้อมแล้วเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยก่อนจะเริ่มการฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจครับแล้วก็ฝากชมรมอาร์ตใต้ลูกโปครับจะมีประตูทางเข้าเนาะอ่านคำบรรยายสักหน่อยแล้วก็เปิดประตูมาเจอกันครับส่วนใครมาจากแอปแดงก็ที่เดิมแล้วกันครับใต้เม้นสกิดมาแล้วกันนะครับโอเควันนี้ผมขอพูดแบบสั้นๆแล้วกันเนาะนะครับซึ่งออเดิร์ฟแรกเนี่ยคาราบาวครับอังกฤษครับแชมป์เก่าอย่างสาริกาดงนิวคาสเซิลเนาะวันนี้จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับพบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เป็นรอบรองนัดแรกครับฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีทั้งคู่แหละแล้วก็วันนี้เนี่ยคือนิวคาสเซิลครับคือถ้ามองในมุมความได้เปรียบเนี่ยก็อาจจะเหลื่อมกว่าแมนซีหน่อยเนาะด้วยการที่เล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับเล่นในบ้านตัวเองอะไรเงี้ยเสียงชงเสียงเชียร์เนี่ยคือมันเล้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหถ้าเทียบในเรื่องระบบประสิทธิภาพเกมรุกช่วงหลังกับแมนซีเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะไปลองแมนซีหน่อยๆนะครับซึ่งแมนซีเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งเตะบอลถ้วยครับปิดจ็อบทีมเอ็กเซเตอร์ไปเนี่ยถึงสิบประตูต่อหนึ่งนะครับคือความมั่นใจผมเชื่อว่าเขาก็สูงแหละนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมวันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าสูสีนะครับแต่ว่าถ้าจะให้หาผู้ชนะจริงๆเนี่ยผมว่าแมนซิตี้นะครับวันนี้มีโอกาสที่จะทำได้สูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเอียงใจแมนซิตี้ครับแต่ว่าอีก choice ที่เฟี้ยวเลยเนี่ยแดนเหนือนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคู่หนึ่งที่ใส่กันมันแน่นอนครับอ่ามีสกอร์กันเกิดขึ้นเกินสองเมล็ดแน่นอนเนาะจากที่ดูแล้วเกมรุกก็จัดจ้านทั้งคู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของวงในแดนเหนือเนี่ยก็ถือว่าเฟี้ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแดนเหนือก็เฟี้ยวๆเลยนะครับ